วันนี้มี Wildtrak ตัวท็อปสุดแต่งหน้า Raptor เซ็ตช่วงล่างจะหล่อแค่ไหนไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาอยู่กับน้องฟอร์ดปทุมอีกแล้วค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ น้องก็มีรถแต่งหล่อๆเท่ๆมาให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกแล้ว ซึ่งตัวด้านหลังนะคะ ไม่ใช่ Raptor แต่อย่างใดนะ แต่น้องแต่งเหมือน Raptor เลยนะคะสำหรับรุ่นที่นำมาแต่งนะคะ จะเป็น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะคะ ส่วนสีพิเศษนะ จะมีสีส้ม สีเหลือง และก็สีขาวมุกนะคะ ลูกค้าเพิ่มเงินเพียง 10,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะให้แรงม้าถึง 210 แรงม้า แรงบิดให้ถึง 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ ตัวด้านหลังของน้องนะคะจะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo คู่นะ เดี๋ยวมาชมชุดแต่งกันเลยนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะที่น้องบอกว่าเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าทรง Raptor ไปเลยนะคะ ตั้งแต่กระจังหน้าแล้วก็ชายกันชนนะคะ เราทำมาใหม่ทำโมออกมาเป็นงานชิ้นต่อชิ้นนะคะทำให้เหมือนเจ้าตัว Raptor เลยนะคะ งานก็คืองานดีมากๆ งานเนี้ยบสุดๆนะคะ กระจังหน้าค่ะ FORD ค่ะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตะแกรงตรงนี้นะคะ ก็ออกแบบมาดีไซน์คล้ายๆกับเจ้าตัว Raptor เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้ดีมากๆเลย สำหรับไฟ LED 3 จุดตรงนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวนะ ทุกคลิปเลยที่น้องเคยบอกว่าเลือกสีส้มก็ได้ หรือว่าสีขาวก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ มาชมงานด้านล่างค่ะสำหรับ ชุดของ Raptor นะคะ เซ็นเซอร์ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ งานเรียบงานเนี้ยบแบบนี้เลยนะคะ กล้องค่ะยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ยังสามารถ ใช้งานได้ตามปกติเลย ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะสำหรับงานออกแบบตกแต่งของเราคือทำมาดีสุดๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ เราก็ครอบให้ที่เรียบร้อยค่ะ เข้ากันกับตัวกระจังหน้าตัวนี้พอดีนะคะ เป็นไฟ Daylight วิ่งตอนกลางวันนะคะ เป็นไฟ C-Cam นะคะ ส่วนรุ่นท็อปของ Wildtrak นะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ Matrix LED เลยนะคะ เป็นไฟอัจฉริยะนั่นเองนะคะ มาค่ะด้านข้างสำหรับคิ้วซุ้มล้อเราก็ทำมาเป็นทรงของ Raptor เลยนะคะ เป็นแบบเรียบแบบสีดำด้านนะคะ เป็นงานยิงซิลิโคนนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปเจาะตัวรถใด ๆ เลยนะคะ รถก็จะไม่ได้เกิดความเสียหายเลยนะคะสำหรับชุดแต่ง Raptor ของเรามาดูซีรีส์ยางไม่ใช่ มาดูไฮไลท์ของยางนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ น้องใส่เป็นแม็กขอบ 20 นะคะยาง 305/55 R20 นั่นเองนะคะ ใส่เป็นยางของโตโยต้าไปให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นยาง ดอกขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้แต่ว่าก็วิ่งได้ทุกสภาพผิวนะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่เราใส่ปีกนกไป เพราะว่าเราทำการยกหน้า2หลัง2นะคะ ใส่ปีกนกเพื่อเพิ่มความ แล้วก็ใส่โช้คด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นโช้ค Profender นะคะ sub tank ปรับได้ถึง8ระดับเลยนะคะ มีกล้อง 360 องศารอบคันให้ด้วยนะ ด้านข้างค่ะราวหลังคาตัวนี้ก็จะเป็นสเปคของโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้แต่งเพิ่มเติมนะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ รองรับน้ำหนักในรถขณะจอดอยู่ที่ 250 ตอนวิ่งได้ 80 กิโลเลยนะคะ ด้านข้างค่ะตัวนี้ roll bar ก็จะเป็นมาจากตัวโรงงานเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะ เนี่ยค่ะโช้คด้านหลัง ของ Profender นะคะ ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับเลย โอ้โห คันนี้แต่งแบบ ออฟโรดแล้วก็พรีเมียมสุดๆ <laughs> ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายจะเป็นเดิมๆของเจ้าตัว Wildtrak อยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้นะคะ 4 จุด กันชนด้านหลังเป็นกันชนห้างนะคะ 4 ตัวแบบสีรถนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak นะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง ตัวนี้น้องไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะ เพราะว่าของชุดแต่งเต็มรถเลยนะคะ อ่ะมาชมด้านในกัน ส่วนด้านในของเจ้าตัว Wildtrak ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ เดินด้ายด้วยสีเหลืองนะคะ ตัวนี้เบาะหนังแบบพรีเมียมนะคะ คอนโซลนะคะ ก็จะแบบ หน้าตารูปร่างแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโหมดขับขี่นะคะ 4x4 นะคะ นี่เบรกมือไฟฟ้านะคะ จับคู่เกียร์ 10 สปีดนะคะ แอร์ค่ะ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ มีแท่นชาร์จ wireless ให้ด้วย ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start นะคะ เบาะค่ะ ปรับได้ถึง8ระดับเลย ทั้งเบาะคนนั่งด้านข้างนะคะ ไป ประมาณนี้นะคะสำหรับด้านหน้าของ Wildtrak ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะ ก็สามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ พูดคุยกันก่อนได้นะคะ พร้อมให้คำปรึกษาตั้งแต่การจองนะคะ การทำเรื่องไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ การแต่งรถนะคะ ปรึกษาน้องเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร LINE ID ไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากทุกคนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ รอชมนะคะว่าคลิปถัดไปน้องจะรุ่นไหนชุดแต่งแบบไหนมารีวิวกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย